สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไมค์หมดหนี้ครับเมื่อผู้เข้าแข่งขันคนสู้ชีวิตหมดหนี้ M150 มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิตอีก 50,000 บาทครับ สองคนสู้ชีวิตวันนี้ที่จะเริ่มต้นในเวทีชีวิตแห่งนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่ชีวิตแรกก่อนขอเสียงปรบมือต้อนรับป้าติ๋มจากนนทบุรีครับ ยังไม่ทันไรแล้วจะร้องไห้ทำไม
โอ้ยชื่อคุณ
เนยยังไม่ได้เริ่มพูดอะไรกันเลยน้ำตาคลอทำไมล่ะ
คนสู้ชีวิตคนแรกในวันนี้ แค่ขึ้นมาบนเวทีก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าเธอแบกความทุกข์อะไรมา เราไปชมเรื่องราวของเธอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าติ๋มค่ะ อายุ 67 ปีค่ะ อยู่นนทบุรีค่ะ ตอนนี้ป้าทำอาชีพขายพวงมาลัยค่ะ อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ หน้าที่ของป้าคือร้อยพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ให้หลานช่วยขายข้างหน้าร้านค่ะ ที่ทำอะไรไม่ค่อยได้ก็เพราะร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ เพราะต้องให้หลานชายคอยช่วยค่ะ ป้าอยู่กับหลานชายและเหลน แล้วก็อยู่กับคนพิการคือน้องชายเพิ่งจะเสียชีวิตไปค่ะ ส่วนลูกชายคนโต ตอนนี้ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาสติไม่ดีค่ะ ชีวิตลำบากค่ะ แต่ว่าสู้ทนทุกอย่างค่ะ ที่ผ่านมาก็เลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่ตอนลูกสาวจมน้ำตาย ลูกสาวจมน้ำตาย2 คนค่ะพ.ศ. 39 ก็ลงไปเล่นน้ำทะเลค่ะ แล้วออกมาไม่ได้ เพราะว่าลูกคลื่นมันพัดไปเลย แล้วเขาก็มีลูกไว้คนหนึ่ง ก็เป็นผู้ชาย เป็นหลานอยู่ด้วยกันทุกวันนี้นะคะ ตอนที่ดูแลทั้ง3ชีวิตพร้อมกันก็ลำบากมากค่ะ ป้าก็เริ่มเดินขายของร้อนแดด แล้วก็ป้าก็หน้ามืดก็เป็นลมล้มไป ป้าเป็นเส้นเลือดสมองตีบ ป้ามีอาการชาตัวชาแล้วก็เดินไม่ได้ค่ะ เดินไม่ได้มา11 เดือน ตัวป้าเองก็พยายามที่ ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ตัวเองกลับเดินได้ ป้าก็กินยาหม้อแล้วก็ฝึกเดินทุกวันทุกวันสุดท้ายแล้วป้าก็ทำสำเร็จป้าก็เดินได้ค่ะ สาเหตุที่ป้าเป็นหนี้นะคะป้ากู้เงินมาซ่อมหลังคาบ้านที่รั่วค่ะซึ่งแต่ก่อนป้าไม่มีบ้านอยู่ป้าก็มาอาศัยน้องสาวอยู่ค่ะ ป้าก็อยากจะมาไม้บทหนี้ เพราะว่าดอกเบี้ยเดือนละ 3,000 ป้าก็ใช้เขาไม่หมดสักที ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วทรุดโทรมลงมากป้าก็กลัวว่าจะเป็นภาระของหลานถ้าหากว่าเราหมดหนี้ตอนนี้เราก็จะหมดห่วง จะได้ลด ภาระของหลานบ้าง ป้าอยากบอกหลานคนนี้ว่าป้าเนี่ยภูมิใจ ที่ได้หลานคนนี้เป็นคนดี ช่วยเหลือทุกอย่าง ขอบคุณนะลูกนะหลานนะ ที่ดูแล ยาย รักหลานนะคะ
โอ้โห มีแต่ความสูญเสีย มีแต่ความ ลำบากในความยากจนเนี่ย มีทั้งสุขภาพที่ไม่ดี มีทั้งความโชคร้าย เคยไหมเคยมีความสุขอะไรกับเขาบ้างไหม
ที่มีความสุขก็คือได้หลานที่ดีค่ะ หลานที่ดีคอยปลอบใจคอยให้กำลังใจถ้าหากว่าไม่มีเขาก็คงจะคิดสั้นไปแล้วล่ะเพราะลูกเสียชีวิตทั้งสองคนพอดีมีหลานตัวเล็กๆได้ขวบหนึ่งเลี้ยงเขามาแต่เขา
แม่ของเขาก็คือ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาว คนกลาง
ค่ะคนที่สองค่ะ
แม่ของเขาก็ไปเที่ยวทะเล
ค่ะ
ก็จมน้ำสองคนเลย
ค่ะ
จมพร้อมน้าเขา ตอนนั้นใจของป้าติ๋มทำไงเป็นไงบ้าง
ช็อกไปเลยจนกระทั่ง คนเขาก็ปลอบใจว่าอย่าคิดอะไรนะเขามาแค่นี้ แล้วก็เลี้ยงหลานให้ดีที่สุดละกันก็เนี่ยคือชีวิตของเขา ถ้าเราป้าติ๋มเป็นอะไรไปสักคนหลานก็จะ ไม่มีใครดูแลค่ะ
ข้ามผ่านจากเรื่องลูกที่ เสียชีวิต ก็มาถึง ลูกที่เป็นบ้า ในระหว่างที่ดูแลลูกที่ เป็น คนบ้าเรียกง่ายๆกับ มีน้องอีกหนึ่งคน ที่เป็นผู้พิการนอนติดเตียงตอนนั้นเหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปดูคนพิการมากคนบ้า ก็โมโหคนพิการถ้าเราเผลอเขาก็จะไปทำร้ายคนพิการหาว่าแม่ดูเขาได้ก็ต้องดูผมได้
อ๋อเขาน้อยใจ
ค่ะ ก็ต้อง
ทีนี้ก็ต้องคอยห้ามคอยแยกคอยดึง
ค่ะต้องใจแยกค่ะถ้าเอาเขาไม่ไหวก็ต้องเอาไปไว้โรงพยาบาลค่ะ
ในระหว่างดูแลคนพิการ กับคน สติไม่ดี ก็ต้องดูแลเลี้ยงหลานด้วย สู้มายังไงอ่ะป้าติ๋ม
ก็สู้ชีวิตมาเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าคนอื่นเขาลำบากมากกว่าเราก็มีค่ะ คิดแบบนี้ก็มีกำลังใจสู้ค่ะ
สู้เดินทาง ทุกวัน จากบ้านไปสวนจตุจักร เพื่อเดินขายพวงมาลัย จนวันหนึ่งแดดมันจัดมาก
ค่ะ
ล้ม
ใช่ค่ะ
ฟื้นขึ้นมา ตอนนั้นขยับไม่ได้เลย
ตอนนั้นก็พอจะ
ได้
ขยับ
ขวา
จ้ะ
วันนี้ เริ่มปัญหาเริ่มมา คือเริ่มเดินไม่ได้ พอเริ่มเดินไม่ได้ไปขายที่สวนจตุจักรเป็นอันจบข่าว ก็เลยมีคนใจบุญ ให้ไปขายอยู่ตรงหน้าบ้านเขา
ใช่ค่ะตอนแรกเขาไม่ให้ขายค่ะพอบอกว่าป้าเดินไม่ไหวแล้วก็มีคนพิการเลี้ยง2คนป้าจะยอมเสียค่
ไม่ให้ขาย ค่าที่
าที่ให้ค่ะเขาก็บอกว่านั้นป้าเอาใบคนพิการมาให้ดู ป้าก็เลยกลับไปเอาใบคนพิการมาให้ดูเขาบอกป้าขายตลอดไปเลยป้าไม่ต้องมาให้ผม
เขาดีกับป้ามาก
เขาให้ ใช่ค่ะ
เขาชื่อคุณอะไร
เป็นเจ้าของตลาดสินทองค่ะ
เนี่ยพูดได้ คนจิตใจดีต้องพูด
ค่ะ
วันนี้ป้าติ๋มก็ต้องต่อสู้
ค่ะ
กับชีวิต
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาเรื่องหนี้มันเกิดขึ้น ป้าติ๋มเป็นหนี้อะไร
เป็นหนี้ที่เอามา ซื้อบ้านทำแต่มันทำไม่สำเร็จค่ะเป็นปีแล้วไม่สำเร็จสักที
เพราะอะไรจ๊ะ
เพราะมันไม่มีเงินต่อ
อะไรที่ขาด
ขาดพื้นขาดข้างฝาและขาดหลังคาอีก3 แผ่น ป้าก็เลยมานั่งนึกดูว่าจะปีกว่าแล้วนี่ลูกเราไปเช่าบ้านอยู่แล้วก็หมดนะลูกนะ ช่วยหาไม้หมดหนี้ให้แม่ทีสิลูกเผื่อแม่จะทำให้ลูกได้ ค่ะ
ก็เลยสมัครมาใหม่หมดหนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
30,000ค่ะ
30,000 บาท หนี้ 30,000 บาทก็เป็นหนี้ที่กู้คนรู้จักมา
ค่ะ
ก่อนจะร้องเพลง อยากจะบอกอะไรกับหลานคนนี้ครับ
ลูกแม่จะร้องให้ ดีที่สุดนะลูกนะ ถ้าว่าร้องไม่ได้อย่าว่าแม่นะลูกนะ
ครับ ขอให้แม่สู้ครับแม่
จ้ะ
รักยายมากไหมลูก
รักมากครับ
ถ้าคุณเปรียบยายคุณคุณจะเปรียบเขาเป็นอะไร
พูดไม่ออก
ถ้าคุณไม่มียายคุณจะอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ ตั้งแต่เกิดมาก็มีแต่ยายดูแลตลอด
มากอดให้กำลังใจแม่หน่อย
แม่สู้นะไม่ต้องคิดมากนะ
จ้ะจ้ะแม่ไม่คิดหรอก
ปล่อยวางนะแม่นะ
จ้ะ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 
ตื่นเต้น
แต่ลูก
เราอยู่ข้างแม่เสมอนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
รักแม่แม่
จ้ะจ้ะ
เพลงที่ป้าติ๋มจะร้องคือเพลงอะไรครับ
ของคุณสิรินทาเนี่ยค่ะป้าชอบค่ะ แต่ป้าก็จำไม่ได้หัวใจแต่ป้าร้องไม่ค่อยเก่ง
เพราะไม่ค่อยได้ร้องเพลง
ค่ะ
เพลงชื่อว่า
ขอ อะไรขอเนี่ย
จะขอก็รีบขอ
ค่ะ
ป้าติ๋มหญิงชราที่อยากลบล้างหนี้ก่อนที่ตัวเองจะตายเพราะไม่อยากให้ภาระหนี้สินตกไปอยู่กับหลาน บทเพลงจะขอก็รีบขอจะทำให้ความฝันที่จะหมดหนี้ของเธอได้เป็นจริงหรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด